สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่เอ่อหลายคนสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า กับภาวะไขสันหลังอักเสบเฉียบพลัน หรือที่เรียกกันว่า ATM นะครับ คือถึงแม้จะเป็นภาวะที่เจอน้อยมากๆนะครับ แต่ก็อาจจะรุนแรงได้ เรามีข้อมูลจากการวิเคราะห์งานวิจัยหลายชิ้นเลย โดยเฉพาะชิ้นสำคัญจากเกาหลีใต้ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆ จากทั่วโลกมาดูกันครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักๆ วันนี้ของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจความเสี่ยงจริงๆอะค่ะว่า มันเป็นยังไง โดยดูจากหลักฐานวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่ตอนนี้เลยนะคะ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆ ไปเลยว่า ประโยชน์กับความเสี่ยงของวัคซีนในประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
ครับผม ก่อนอื่นเลยเอ่อมาทำความรู้จักเจ้า ATM นี่กันสักนิดนะครับ มันคืออะไรกันแน่ ก็คือเป็นภาวะที่ไขสันหลังของเรานะครับ เกิดการอักเสบขึ้นมา แล้วมันกระทบปลอกหุ้มเส้นประสาททำให้การส่งสัญญาณประสาทมันติดขัดไปหมด
อ๋อ ค่ะ
อาการที่เจอบ่อยๆ ก็เช่น แขนขาอ่อนแรง รู้สึกชา ปวด หรือบางทีก็มีปัญหาเรื่องการควบคุมการขับถ่ายไปเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้มันมีการศึกษาชิ้นหนึ่งจากเกาหลีใต้ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เขาใช้การออกแบบวิจัยที่เรียกว่าเอ่อ self-controlled case series หรือ S C C S หลักการง่าย ๆ ก็คือเขาเปรียบเทียบความเสี่ยงในคนคนเดียวกันเลยค่ะ ช่วงก่อนกับหลังได้รับวัคซีน
อ๋อ เทียบในคนเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ แล้วผลหลักๆ ที่เขาเจอเนี่ยคือพบว่าความเสี่ยงสัมพัทธ์หรือ relative risk ของการเกิด ATM เนี่ยมันเพิ่มขึ้นจริง ๆ ในช่วงประมาณ หนึ่ง ถึง สี่สิบสอง วัน หลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่า IRR รวม ๆ แล้วอยู่ที่ สองจุดสี่หนึ่ง เท่าค่ะ
สองจุดสี่หนึ่ง เท่า เอ่อ ฟังดูเหมือนจะน่ากังวลนิด ๆ นะครับ แล้วถ้าถ้าดูแยกตามชนิดวัคซีนล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ การศึกษานี้เขาก็ดูแยกรายตัวเลยนะคะ ก็พบว่ามีความเสี่ยงสัมพัทธ์เพิ่มขึ้นทางสถิติกับเอ่อทุกตัวที่เขาศึกษาเลยทั้ง AstraZeneca Pfizer Moderna แล้วก็ Janssen ด้วยค่ะ
ทุกตัวเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น viral vector อย่าง AstraZeneca กับ Janssen นะคะ ตัวเลข IRR มันดูจะสูงกว่ากลุ่ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อยู่นิดหน่อย แต่แต่ต้องหมายเหตุตัวโตไว้เลยนะคะว่า โดยเฉพาะของ Janssen เนี่ยค่าความเสี่ยงมันยังแบบว่า ยังแกว่งๆอยู่ความเชื่อมั่นยังกว้างมาก อาจจะเพราะว่าจำนวนเคสที่เจอหลังฉีดตัวนี้มันยังน้อยอยู่
อืม
ค่าประมาณก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การศึกษานี้เองเขาก็บอกว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกัน เช่น การวินิจฉัยเนี่ยเขาอิงตามรหัสเบิกจ่ายเป็นหลัก มันก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนได้บ้าง หรืออาจจะมีอคติแบบว่า พอมีข่าวเรื่องนี้ออกมา คนก็อาจจะเอ่อไปหาหมอไปตรวจกันมากขึ้นทำให้เจอเคสเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าตัวเลขพวกนี้เราก็ต้องตีความแบบระมัดระวังนิดนึงเนาะ และถ้ามองภาพรวมกว้างขึ้นไปอีกหน่อยล่ะครับ ข้อมูลจากทั่วโลกนี่ว่ายังไงบ้างครับ มันสอดคล้องกันไหม
ก็ถ้าดูข้อมูลจากเครือข่ายใหญ่ ๆ อย่าง จี วี ดี เอ็น หรือ Global Vaccine Data Network นะคะ เขาก็พบสัญญาณความปลอดภัยคล้าย ๆ กันค่ะ โดยเฉพาะกับวัคซีนกลุ่ม Viral Vector เนี่ย ดูจะมีสัญญาณชัดกว่าหน่อย
อืม ครับ
แต่แต่ประเด็นที่ทุกการศึกษาเน้นย้ำมาก ๆ แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะคะ คือความเสี่ยงสัมบูรณ์หรือ absolute risk เนี่ยค่ะ คือโอกาสที่จะเกิด ATM ขึ้นจริง ๆ หลังฉีดวัคซีนเนี่ยมันต่ำมาก ๆ มาก ๆ ค่ะ
ต่ำมากขนาดไหนครับ พอจะมีตัวเลขให้เห็นภาพไหม
มีค่ะ อย่างการศึกษาในออสเตรเลียนะคะ เขาพบความเสี่ยงหลังฉีด AstraZeneca เข็มแรกเนี่ย อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดสอง รายต่อการฉีด หนึ่ง ล้านโดสเท่านั้นเองค่ะ
โห หนึ่งจุดแปดสอง ต่อล้านโดส โห ถือว่าน้อยมาก ๆ จริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ น้อยมาก ๆ เลย แล้วพอเราเอาความเสี่ยงที่น้อยมากๆ มาก ๆ ตรงเนี้ยไปวางเทียบกับความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยตรงนะคะ อันนี้คือจุดสำคัญเลย คือหลักฐานตอนนี้มันค่อนข้างชัดเจนค่ะว่าการติดเชื้อโควิดเองเนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนทางระบบประสาท รวมถึง จี ATM ได้สูงกว่าการฉีดวัคซีนหลายเท่าตัวเลยนะคะ
สูงกว่าหลายเท่าเลย
ใช่ค่ะ มีงานทบทวนชิ้นหนึ่งเขาเปรียบเทียบกัน เขาพบผู้ป่วย จี ATM ถึง หกสิบ รายที่ดูแล้วสัมพันธ์กับการติดเชื้อ เทียบกับแค่ ยี่สิบสาม รายที่สัมพันธ์กับวัคซีนในกลุ่มประชากรใหญ่ ๆ และช่วงเวลาใกล้ ๆ กัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าชั่งน้ำหนักกันดูแล้ว ประโยชน์ของวัคซีนในการป้องกันโควิด สิบเก้า ไม่ให้ป่วยหนัก หรือเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงต่างๆ เนี่ย มันยังคงมีมากกว่าความเสี่ยงที่หายากมากๆมากๆ อย่าง จี ATM นี้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
อ๋อ พอฟังแบบนี้แล้วก็เอ่อทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับว่าโอเคถึงแม้มันอาจจะมีความเชื่อมโยงอยู่บ้างจริง ๆ แต่โอกาสเกิดหลังฉีดวัคซีนมันน้อยมากมากมากเทียบกับถ้าเราดันไปติดโควิดขึ้นมา อันนั้นเสี่ยงกว่าเยอะเลย แล้วแล้วพอจะทราบไหมครับว่าทำไมวัคซีนมันถึงอาจจะไปกระตุ้นให้เกิด ATM ได้ กลไกมันเป็นยังไงพอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมครับ
กลไกที่เขาคาดว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะคะ เขาเรียกว่า MolecularMimicry หรือการเลียนแบบโมเลกุลค่ะ อธิบายง่ายๆ ก็คือ ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยถูกกระตุ้นโดยโปรตีนหนามหรือ SpikeProtein จากวัคซีนใช่ไหมคะ
ครับ
แต่บังเอิญว่าโปรตีนหนามเนี่ยมันดันมีส่วนที่หน้าตาไปคล้ายกับโปรตีนบางอย่างบนปลอกหุ้มเส้นประสาทของเราเอง ทีนี้ภูมิคุ้มกันที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยแทนที่จะไปจัดการแค่ไวรัสหรือโปรตีนหนามอย่างเดียว มันก็เลยอาจจะเข้าใจผิดไปทำลายปลอกประสาทตัวเองโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยนะคะ
อ๋อ เหมือนจำผิดตัว
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันคงมีปัจจัยส่วนบุคลิกอื่น ๆ ร่วมด้วยนะคะ ว่าทำไมบางคนถึงเกิดปฏิกิริยานี้ แต่บางคนก็ไม่เป็นไรเลย
แล้วในบ้านเราล่ะครับในประเทศไทย สถานการณ์การรายงานเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ พอจะมีข้อมูลไหมครับ
เท่าที่ทราบจากข้อมูลล่าสุดของระบบเฝ้าระวังอาการไม่พึงประสงค์หลังรับวัคซีน หรือ เอ เอฟ เอฟ ไอ ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะอาตอนนี้ข้อมูลถึงประมาณเมษายนหกเจ็ด ยังไม่มีการระบุหมวดหมู่เฉพาะว่าเป็นไขสันหลังอักเสบโดยตรงค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเคสเหล่านี้อาจจะถูกรายงานรวมไปกับกลุ่มอาการทางระบบประสาทอื่น ๆ ที่กว้างกว่า หรืออ่าก็อาจจะมีการรายงานต่ำกว่าความเป็นจริง อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้มันก็สะท้อนความสำคัญนะคะว่า คุณหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยอาจจะต้องช่วยกันระบุคำวินิจฉัยให้มันจำเพาะเจาะจงมากขึ้น เวลาที่รายงาน เอ เอฟ เอฟ ไอ เข้าไปนะคะ
ครับครับเข้าใจเลยครับ ทีนี้พอข้อมูลเป็นแบบนี้แล้ว มีคำแนะนำสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ หรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปไหมครับว่า ควรจะทำยังไงหรือต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
สำหรับคุณหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ข้อสำคัญเลยก็คือต้องตระหนักถึงอาการของ ATM ไว้ด้วย คือถ้าเจอคนไข้มาด้วยอาการเช่น ปวด ชา หรืออ่อนแรงเฉียบพลัน หรือมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเพิ่งได้รับวัคซีนโควิดมาในช่วง หนึ่งถึงสี่สิบสอง วันก่อนหน้าเนี่ย ก็ต้องนึกถึงภาวะนี้ไว้ด้วย
ครับ ต้องสงสัยไว้ก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องซักประวัติตรวจร่างกายให้ละเอียดเลย แล้วก็การส่งตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ที่ไขสันหลังเนี่ยถือเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ในการช่วยวินิจฉัยภาวะนี้ แล้วก็เน้นย้ำอีกทีเรื่องการรายงาน AEFI ค่ะ ถ้าวินิจฉัยได้ว่าเป็น ATM ก็ควรจะระบุให้ชัดเจนไปเลย
แล้วสำหรับผู้ป่วยหรือคนทั่วไปล่ะครับ ควรจะทำยังไงดี
สำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ คิดว่าการให้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนนี่สำคัญที่สุดเลยค่ะ คือต้องสื่อสารให้เข้าใจว่า โอเค มันอาจจะมีความเชื่อมโยงอยู่มั่งนะ แต่มันน้อยมากๆมากๆจริง ๆ โอกาสเกิดมันต่ำมาก เมื่อเทียบกับประโยชน์ที่เราจะได้จากวัคซีนในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่รุนแรง แล้วถ้าหากเกิดภาวะนี้ขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย มันก็มีการรักษาตามมาตรฐานทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการให้กำลังใจ การสนับสนุนทางด้านจิตใจ ทั้งกับตัวผู้ป่วยเองแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ
ครับผม ชัดเจนมากครับ สรุปง่ายๆก็คือ ถึงแม้จะมีข้อมูลบางส่วนชี้ว่าความเสี่ยงสัมพัทธ์ของ ATM อาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยหลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย แต่พอดูที่ความเสี่ยงสัมบูรณ์ หรือโอกาสเกิดจริง ๆ แล้วมันต่ำมาก และก็ยังต่ำกว่าความเสี่ยงทางระบบประสาท ถ้าเราไปติดเชื้อโควิด สิบเก้า เองอย่างชัดเจนเลย ดังนั้นเนี่ยประโยชน์ของวัคซีนในการป้องกันโรค และภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ก็ยังคงมีมากกว่าความเสี่ยงที่หายากมากๆนี้ อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ
ทั้งวัคซีนแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันเลยเนี่ย มันก็น่าคิดต่อนะคะว่างานวิจัยในอนาคตเนี่ยควรจะมุ่งไปทางไหนดี เพื่อให้เราสามารถเข้าใจกลไกพวกนี้ได้ลึกซึ้งมากขึ้น จนอาจจะถึงขั้นที่ว่าสามารถคาดการณ์หรืออาจจะป้องกัน ปฏิกิริยาภูมิต้านทานตนเองที่เจอน้อยๆ แบบนี้ ไม่ว่าจะหลังฉีดวัคซีนหรือหลังติดเชื้อได้ดียิ่งขึ้นในอนาคตนะคะ
ครับ ก็นับเป็นคำถามที่ท้าทายและน่าสนใจสำหรับวงการแพทย์ต่อไปนะครับ